ค่ะ สวัสดีค่ะ แอลนะคะ วันนี้นะคะจะพามาดูนะคะรถมาสด้าภายในกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ แอลนะคะ วันนี้นะคะจะพามาดูนะคะรถมาสด้าปี 2018 คันนี้กันนะคะ คันนี้นะคะกระจังหน้านะคะจะเป็นสีดำนะคะ มีโลโก้มาสด้านะคะ ข้างหน้าของมาสด้านะคะคันอันนี้จะเป็นไฟ LED นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ คันนี้สวยๆไปเลยค่ะ ดูรอบๆกันนะคะ คันนี้นะคะจะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ มาดูภายในกันนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะสีแดงค่ะ ตัดกับสีดำสวยมากๆค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ มีปุ่ม push start นะคะ กุญแจจะเป็นกุญแจแบบนี้นะคะ ก็ถ้าเราจะสตาร์ทรถนะคะ ก็แค่เหยียบเบรกค่ะ กดปุ่ม push start ตรงนี้นะคะ เครื่องก็จะติดค่ะ อันนี้นะคะเป็นเครื่อง1,300นะคะ เป็นตัว Sport High Connect พวงมาลัยนะคะ จะมีปุ่ม Multifunction นะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงรับโทรศัพท์ได้นะคะ คันนี้นะคะ เครื่อง1,300ประหยัดน้ำมันค่ะ แต่ถ้าอยากจะเพิ่มความเร็วนะคะ ก็กดไปที่ปุ่มสปอร์ตตรงนี้นะคะ ก็จะขึ้นตรงนี้ก็จะเพิ่มความเร็วนะคะ ไมล์ค่ะ คันนี้อยู่ที่ 40,000 นะคะ ไมล์น้อยมากๆเลย คันนี้นะคะมีจอสามารถเปิดเพลง รับโทรศัพท์ หรือดู Google Map ตรงนี้ก็ได้นะคะ เพียงแค่หมุนตรงนี้ นี่นะคะ คันนี้มีกล้องหลังนะคะ เพียงแค่ใส่ตัว R อันนี้ก็จะเป็นกล้องหลังนะคะ เวลาถอยหลังก็จะเห็น ค่ะเบาะหลังนะคะ อันนี้ก็สามารถนะคะพับเก็บลงมาใส่ของได้เยอะขึ้นค่ะ มาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังก็จะกว้างมากค่ะ ใส่ของได้เยอะมากเลย ดูข้างในกันนะคะ ข้างในนะคะก็จะมียางอะไหล่ใหม่มากนะคะ ยังไม่ได้ใช้เลย มาพร้อมกับชุดเครื่องมือนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว Sky Active นะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Mazda 2 นะคะ กล้องจะอยู่ตรงนี้ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะคะ ค่ะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 419,000 บาทนะคะ คันนี้เป็นเครื่องเบนซินค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ เจ้า Mazda สวยๆ Mazda 2 คันนี้นะคะ ปี 18 ก็สนใจสอบถามได้ที่ 089-8367988 นะคะ